โอวันนี้ อ่าสลามาจะมีเมนูอย่างแมลงนี่
อันวันนี้จะ งมป่าในสระนี่ครับผมว่าจะมาเผาแมลงเนี่ยแมลงเนี่ยเออเผาป่าครับผมอ่ะครับเดินเนี่ยเดิน จะไปหาป่าครับอันถอดรองเท้ากันครับผม ไปหาป่าครับผม
ป่ามันออกบ่อมาใหม่
ได้ละได้ละได้ละอืมอืม เออวันนี้ ตัวตัวตัวว่ะ นี่ เป็นเป็นเลยนะเฮ้ยดิ้นเนาะดิ้น เออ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  ปลาคนมั้ง ปลาคนปลาคนเออเนาะ หันตัวเออพอเนาะโอ้ ตัวใหญ่ พอเนาะ เออเออ นี่ตัวนึงนะ ได้ทำตัวใหญ่ ตัวนี้ซ้ำใหญ่ เออ เนาะ ตักอืมเด้อ โอ้ ตัวแต่ตัวว่ะ ตัวใหญ่แต่นะ แล้วเขาต้อง เอาไปทำ ไปทำต้มแซ่บกินนี่นะอืมอืมบุรุ ดู นี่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 โอ้ย เมนูวันนี้เมนูของปอบุญมา ตัวแต่ตัวว่ะบุรุ ตัวใหญ่เด้อ สุดยอดเดี๋ยวนี้เขาต้องใจพื้นนะครับใจหลัว แต่เขาใจสังกะสีแล้วก็
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะเอาป่า เผาตั้งบนมันเลยครับผมเออแบบว่าแบบว่า
อืมขอแบบเมียงๆติดตามครับ
ภาคเหนือของเขาต้องเอ๊ะครับผมครับผม
โอเค พี่น้อง
ครับผมมัน ก่อนเขาจะไปเผานี่เขาต้องใส่เกียร์ก่อนครับเนี่ยโรยเกียร์ไปเยอะเยอะเยอะเป็นยังไง
ไปเป้าหมายเดี๋ยวเราไปปิ้งแน่นอน
เออเดี๋ยวไปปิ้งอืม
ไปพี่น้องติดตามมาครับ
อืม เนี่ยเขาใส่เกียร์แล้วประเดี๋ยวเขาจะมาปิ้งแล้วครับผมเออนี่ เนี่ย มาปิ้งกับสังกะสีนี่เออนี่เดี๋ยวนี่นี่เป็นห้องปลาเผาครับปลาเผา
อืมเดี๋ยวเรารอสักจำลำเนาะ
ปลาเผาเกียร์ครับผมเออ
รอสักกำนะครับเนาะ
ครับผม อันนี้เพื่อนก็เคยกินปลาเผาบ้านเขากับบ้านนอกเขาเนี่ย
เคยกินประจำกินมามันขนาด เขาเผาแบบย่างสังกะสีมาปก
เออ
สีของไฟลุกลงลุกลงเลยแน่
อืมติดตามเนาะพี่น้องเนาะติดตามเนาะ
แล้วกัน
โอ้พี่น้องใกล้จะสุกแล้วนะครับวันนี้
คือป่ามันรอดจริง
เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนาะวันนี้เนาะ
อืม
โอ้บรรยากาศดีขนาดครับวันนี้มีนักกีตาร์มาด้วยนะครับพี่น้อง
บรรยากาศ ครับผม
อ่าวันนี้อ่าวันนี้ อ่า เอฟ ซี ของ อ่าครอบครัวเกษตร
เกษตรปันสุข
เกษตรปันสุขมาแอวตัว